เนี่ย
อืม
จิตใหญ่ๆฉายแสงสองอันน่ะมาอยู่รวมกันโดยที่ไม่ระเบิดไม่แตกหักมันจะต้องมีวิธีการ
บางอย่าง
บางอย่างแต่สำคัญหนึ่งอย่างที่เราได้เห็นคือแคร์ ที่จะทำให้รู้สึกว่าเราทำอย่างเงี้ยกับคนคนนี้ต่างกับคนอื่น แล้วทีเนี้ยมีความแตกต่างจาก สิ่งที่สองคนนี้ชอบทำที่ต่างกันเอาเป็นแบบกิจกรรม
ครับ
ที่ต่างกันดีกว่า
เอาง่ายๆเลยกินอาหารก็กินกันคนละแบบแหละ
ครับ
จริงปะ
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
เอออยู่กินยังไง
ผมจะกินง่ายกินแบบ อะไรก็ได้จะไม่ชอบกิน อะไรประหลาดๆอ่ะแล้วนนท์ก็จะกินของ
อืม
แปลกใหม่
อะไรอย่างนั้นอะไรอะไรแบบคือวิธีการกินอ่ะ
ใช่ครับ
แนวอาหารที่ชอบก็ไม่เหมือนกันแล้ว
อืม
เหรอคือคนนี้จะกินดั้งเดิมกินอะไรกินอย่างนั้น
อ่ะ ผมอ่ะอย่างนี้ง่ายๆโอมกินหมูไม่กินเนื้อผมกินเนื้อ
อืม อืม อันนี้ก็ต่างละ
ไอ ผมไม่กินผมกินของดิบไอ้นี่ไม่กินของดิบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะแบบว่าคนละอย่าง
เออ มันแตกต่างกัน
ใช่ครับ
ครับ
แล้ว ในกิจกรรมที่ชอบทำที่ต่างกันอ่ะ กีฬา
ครับ
ครับ
ก็แนวต่างกันคนนี้เนี่ยเล่นเป็นทีมคนนี้เล่นกับเครื่อง ใช่ปะมันก็ดูต่างไหม
อยู่กับลูกเหล็กครับ
เออ
ครับใช่ก็
ใช่ใช่ก็หลายๆอย่างต่าง
วิธีการออกกำลังกายของโอมมันก็จะแบบว่าว่ายน้ำฟิตเนสเข้าฟิตเนสอะไรเงี้ยแต่ของผมก็จะแบบว่าเออเล่นกีฬาอะไรเงี้ยแบบบาสบอลแบด
อืม
เทนนิสอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อก่อน
ไม่ก็ไม่ตีแบดคนเดียวอะเนาะ
ครับ
มันก็ต้องมี
ครับ
คนตีด้วยเล่นด้วย
กิจกรรมสังคมครับประมาณนั้น
กิจกรรมสังคม
ครับ